สวัสดีจ้า มื้อนี้อ้อมช้อยสิพาเพื่อนๆมาเกี่ยวข้าว ข้าวที่รถเกี่ยวเหลือไว้ท่าเนาะจ้า นาหล่มหม้องใดนาหล่มหล่มรถเกี่ยวข้าวบ่ได้เพิ่นก็สิเหลือไว้ท่าเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่หนุ่งเลามาตัดให้ไปรอบหนึ่งแล้วจ้า เครื่องพ่อใหญ่หนุ่งเลาก็ตัดได้เฉพาะข้าวที่ยืนต้นเนาะจ้า ข้าวที่นอนราบติดไปกับน้ำกับตมจั่งซี้ก็ตัดบ่ได้เนาะ อ้อมช้อยก็เลยมาเล็มเอา ก็เกี่ยวเอาแต่ฮวงข้าวจ้า แล้วจะเอาใส่ถุงปุ๋ยไปเทรวมกันกับหมู่ มาให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ นะ มีแต่ห่วงโป่งบ่มีเฟี้ยงคือของพ่อเด้ ของพ่อเกี่ยวเราเอาไปหมด มีแต่หญ้ากับเฟี้ยงเนาะ อันนี้แม่เอาแต่
น้ำน้ำ
แม่เอาแต่ห่วงเขา จะสั่นสิว่าเอาถุงมาจ้ะ เอาถุงมายัดใส่ถุงมันจั่งบ่กล้วยเด้อ มันจั่งบ่เหี่ย กล้วยซ้ายขวาเด้อ เพราะว่ามันสิหนักห่วงเขา มันสิไหลเหี่ย ไหลลงเด้อ เพียเต็มเลย เพียกระโดด เขาแก่แล้วมันก็เลยกินน้ำเลี้ยงบ่ได้ หน้าห้องไปบอกพอมันตัดถิ่มใบงามจัง เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เสร็จแล้ว เขาล่ม พ่อใหญ่หนุ่งเอาเครื่องตัดบ่ได้ ต้องเอาเกี่ยวมาเกี่ยว มีบ่หลายหรอก มีไม่เยอะ แต่เขาอะใส่เครื่องตัดมีเยอะแยะ หมดหรือยัง โอ้ย บ่เอาก็เสียดาย มีแต่ฮวงงามๆ ฮวงตูมๆ เอ้า คือเหลือหน่อยๆ กำเดียวหนึ่ง คือบ่เอามันหมดลูก เฮ้ย นี่ เหลือหน่อยๆ นี่ตัวนี้ น่าสิเอาแต่ฮวง จังบ่ โอ้ เนี่ย ขี้ตมรถเกี่ยวมันเต็งใส่น้ำหมดแล้ว มันเอาบ่ได้ดอกนี่ เอาละ ไป บ่เอา บ่หยังเด้อ บ่เดียว